ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้มาพบเจอกับโอริโอนะครับวันนี้มาเล่นเกมอากัสนะครับ เหรออากัสปะ น่าจะใช่ วันนี้นะครับผมก็ตั้งชื่อเลยแล้วนะครับโอริโอ นะครับนี่เล่นยุโรปไอ้เคียนี่ก็ขึ้นมาเลยนะครับก็ ยุโรปเอง นี่ก็ยังมาเล่นเอเชียนะครับ8ก็1,278มา เริ่มเล่นแล้วนะ ไปเลยพุ่ง เน็ตก็ช้า อุ้ย อุ้ย ไอแป่ง แม่ถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับก็มาเดกกัน
วันหลังถ้าไปแค่คนสองคนบอกว่าผู้ปกครองเขาไปส่งไปห้าไปก็ไปหกคนเดียว
โดนเด็ก แต่งชื่อเป็นสิริมงคลดีกว่านะครับ นะครับก็ตั้งชื่อว่าประเทศไทยรวมมนุษยชาติไทยลองเพลงชาติกัน ก็ต่อไปนะครับก็ประเทศไทยมาแล้วครับ ก็มาเสิร์ฟกันเลยนะครับมาจากประเทศไทยแล้วก็ต้องสู้กับประเทศไทยสิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาอย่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 า อย่าอย่าอย่า ได้ละ เกมนี้นะครับผมจะตั้งชื่อว่าย่ำย่ำหันษานะครับเป็นแบบ
จะไปเกะกะแข้งเกะกะขาก็ได้บอกละเก้
เหมือนสเก็ตทีวีเลยอะ แต่ตอนนี้ก็ ตั้งชื่อนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยคิดชื่อใหม่ ย่ำย่ำหันษานะครับเป็นเกม ทุกคนเกมโง่ๆนะครับที่ใครๆก็เล่นทั่วโลกเลยนี่ทั่วโลกหรือทั่วประเทศปะ น่าจะทั่วประเทศนะดูจากท่าทาง ก็เป็นเกมนะครับมาจาก ที่จริงเป็นเกมที่เขาเล่นกันน้อยมากเลยนะจริงๆเอาจริงๆตอนนี้เราก็จะมาแดกกันนะครับดู อู้อย่าแดกฉันนะ
บวก30 195ป่ะ
อู้ เจแปนเจแปนสวัสดีจ้านี่จ้า นี่เดี๋ยวจ้าขอหน่อย ขอน้องงามๆหันษาหน่อย นิกอย่ากินนะนิกอย่ากิน เจแปนนะเจแปน แป๊บนึงเดี๋ยวมือ แป๊บนึง อัดเกมอยู่ นี่มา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 นี่ มานี่มานี่ กิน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 ยิงยังยิงงง ยิงยังยิงงง ยัง ขออัดเกมก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ขอมุดได้เปล่า มุดได้เปล่า
เกมไอเหนียวของมันวะ
นี่คือเกมอาร์กัสนะครับเป็นเกมโง่ๆนะครับที่คนใครๆก็เล่นนะครับในทั่วประเทศเลย
ที่ไหนใครจะเล่น
ก็มีไงคนจีนคนไทยก็เล่น
มีคนไทยเล่นก็คน
มี มันเซิร์ฟกว้างไงอุ้ยอุ้ยอย่างกันทั้งนั้นเลยอะ ก็แดกไปดีกว่ายำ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 
คือจะได้เนี่ย
มันเป็นเกมนี้ว้า
โดนแดด
เอาอีกแล้ว
กี่จิเต่าค่ะ
ตั้งชื่อเป็นสิริมงคลดีกว่าพี่ ชื่ออย่างดี
ขี้เสือ
<laughs> พี่เสือเอาอีกแล้วนะฮะ
จะดูพี่เสือ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดิ
แป๊บหนึ่งดูเวลาด้วยจ้ะ
รู้
ช่วยดูเวลาด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพูด
นี่คือรอบเดียวรอบเดียวจริงๆแต่มีภาคสองโต ตอนนี้แดกจุดไปก่อน แดกจุดแดกจุดแดกจุด แดกจุด โดนแดกจนได้ไอ้ ชื่อเมื่อกี้ยังเป็นสิริมงคลอยู่เลยตอน
ยังแม่
นี้เอา color
เอ้ย
กับทีมนะครับหายไปดีกว่า
เอาว่าไปแล้ว
color กับทีมหายไปดีกว่า
เล่นมาได้
น่าจะได้ ก็ตอนนี้มา นำหันษากันนะฮะ ตอนนี้นะครับกำลังสู้รบกันพี่เสือกำลังขึ้นหัวโททุ่ง ตอนนี้กำลังไปกับ จนกว่าเราจะโดนแดดนะครับตอนนี้ ว้าว ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ยังไงก็ภาคสองนะครับก็ยังมีต่อก็ไปละบ๊ายบาย จุบู